I want to be daring, baby, dance the night away. I let my hair down if I want. Don't you just get tired chasing fame and being pretty all the time? Doesn't sound like fun.
ฮัลโหลทุกคนวันนี้นะคะกลับมาเจอกับฟ้านะคะในคลิป vlog ค่ะทุกคนวันนี้นะคะฟ้าก็จะพาเพื่อนๆนะคะไปพักผ่อนเพราะว่าช่วงนี้ฟ้าก็แบบเครียดๆงานเยอะนอนดึกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้นะคะก็เลยอยากจะพักผ่อนแบบพักผ่อน <laughs> เข้าใจปะพักผ่อนคือพักผ่อนจริงๆก็เลยเออจองโรงแรมนะคะที่แบบวิวดีๆอะไรอย่างเงี้ยในเมืองเพราะว่าขี้เกียจออกต่างจังหวัดเพราะว่าจริงๆการเที่ยวที่ออกต่างจังหวัดอะก็แอบเหนื่อยอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเออไปพักผ่อนแล้วก็ไปนั่งทำงานนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปกันนะคะแต่ก่อนอื่นขอมาทำสวยนะคะแต่งหน้ากันก่อนเลยดีกว่าค่ะเพราะว่าเราไม่ได้อัปเดตการแต่งหน้าที่เป็นแบบ everyday look อะไรอย่างเงี้ยมาค่อนข้างนานแล้วเนาะทุกคนถ้าเกิดใครนะคะเออติดตามฟ้าอะไรเงี้ยจะรู้ว่าตอนเนี้ยฟ้าทำงานประจำแล้วนะคะแต่ว่าก็ยังรับงานแบบว่างานนอกอยู่อะไรเงี้ยมีถ่ายรูปรีวิวสินค้าอะไรอย่างงี้บ้างนู่นนี่นั่นกรุบกริบนะคะมันเลยทำให้วันหนึ่งอะฟ้าทำงานแบบค่อนข้างเยอะมากคือเหมือนไปทำงานประจำแล้วก็กลับมาทำงานนอกอีกอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาทำงานประจำนะทุกคนก็คือจะต้องใส่แมสตลอดเวลาตอนเนี้ยคือฟ้าแพ้แมสค่อนข้างหนักมากเพราะว่ามันก็จะมีแบบเป็นสิวผดสิวอุดตันอะไรอย่างเงี้ยค่ะขึ้นบริเวณหน้าแก้มแล้วก็บริเวณหน้าผากด้วยแล้วเวลาพอสิวหายอย่างเงี้ยค่ะอะอย่างตรงนี้เห็นเห็นเปล่ามันก็จะแบบทิ้งรอยไว้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะแล้วก็ตอนเนี้ยฟ้าอายุยี่สิบเจ็ดแล้วก็คือค่อนข้าง concern นะคะเกี่ยวกับเรื่องแบบริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยหาสกินแคร์ที่แบบว่าลดเลือนริ้วรอยแล้วก็ลดเลือนพวกรอยจุดด่างดำต่างๆนะคะก็เลยมาใช้ตัวนี้นะคะ GlowX Hydro Matte ทุกคนมันดีเว้ยก็เลยอยากจะเอามาบอกกันนะคะว่าเออมันดีเว้ยแกลองไปใช้ดูนะคะตัวเนี้ยก็คือเขาจะช่วยลดเลือนแบบว่ารอยจุดด่างดำอะไรเงี้ยอันเนี้ยก็คือดีขึ้นมามากๆแล้วนะตอนแรกคือเป็นแบบหัวช้างแล้วก็ทิ้งรอยไว้หนักมากพอมาใช้ตัวเนี้ยก็คือค่อนข้างดีขึ้นนะคะแล้วก็ตัวเนี้ยเขาแบบช่วยลดเลือนริ้วรอยต่างๆด้วยเออไอตัวเนี้ยคือฟ้าไปเห็นในเพจอะไรสักอย่างเขารีวิวแล้วก็เลยลองซื้อเพราะว่าหาสกินแคร์ไม่ได้แล้วก็เลยเออลองใช้ดูแล้วมันดีจริงเนี่ยตัวเนี้ยเวลาฟ้าหน้าสดอย่างเงี้ยคือมันดีขึ้นจากแบบเมื่อก่อนนะเพราะว่ามันเหมือนช่วยแบบให้หน้าของเรากระจ่างใสด้วยลดแบบลดจุดด่างดำอะไรเงี้ยมันก็หน้าก็จะดูแบบเออสม่ำเสมอเนอะแกแล้วก็รู้สึกว่าเขาแบบช่วยทำให้แบบผิวแข็งแรงขึ้นอ่ะเพราะว่าพวกแบบสิวผดอะไรเงี้ยมันก็น้อยลงนะคะนี่นะคะทาลงไปแล้วพอเกลี่ยมันจะเปลี่ยนตัวเองนะคะเป็นมอยเจอไรเซอร์แล้วก็เนื้อก็คือ match กับหน้าไปเลยใครที่ผิวมันนะคะแล้วก็เออชอบแต่งหน้าตอนเช้าอะไรเงี้ยก็คือใช้ตัวนี้เลิศนะบำรุงเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาแต่งหน้ากันแบบเร็วๆเลยนะคะใช้ตัวนี้นะ
I want to be daring, baby, dance the night away. I let my Hair down if I want. Don't you just get tired chasing fame and being pretty all the time? Doesn't sound like fun. You can do better. Let me show you what a good time looks like. You can do better. You can do better. Let me show you what a good time looks like. You can do better. I dare you to be wilder.
นี่นะคะทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ได้ลุคประมาณนี้เลย เป็นลุคที่แบบฟ้าค่อนข้างที่จะแต่งบ่อยมากเลยนะคะในช่วงนี้ โอเค ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวฟ้าไปแต่งตัวใส่ accessory เสร็จแล้วก็ไปเจอกันที่โรงแรมเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาบอกกันนะคะว่าโรงแรมอะไร ไปเลย
ฮัลโหลทุกคนถึงแล้วนะคะ Millennium Hilton นะคะ มาถึงก็คือค่อนข้างที่จะมืดมากๆ เดี๋ยวขอจะให้ดูเออบรรยากาศนะ คือดีมากทุกคนแล้วจะบอกว่าตอนนี้นะคะคือเออห้อง panoramic อะก็คือจะได้เข้าเราใช่ไหม แล้วพรุ่งนี้เออไม่ตอนนี้สิ เพราะว่ากว่าคลิปนี้จะลงนะคะ ก็คือ เออมีแอลกอฮอล์เสิร์ฟด้วยนะคะ แล้วก็เข้าเราเที่ยวด้วยกันคือดีเลิศงามมากนะคะ เหมาะกับการทำงานมาก เดี๋ยวอันนี้ฟ้าจะไปเออไปเลาส์ก่อนนะคะ เพื่อที่จะแบบไปกินของฟรี นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราเดี๋ยวเราก็กลับมานั่งทำงานอะไรแบบนี้นะคะ พักผ่อนมากๆ คือจะบอกว่าถ้าเกิดใครเข้ามาเช็คอินตั้งแต่แบบบ่ายสามอะไรเงี้ย ก็คือสามารถแบบอยู่ได้ยาวๆออกเที่ยงอะไรอย่างงี้เลย แต่ว่าพรุ่งนี้ฟ้ามีทำงานนะคะ ก็อาจจะออกแบบประมาณเจ็ดโมงอะไรอย่างนี้เนาะก็ ดีมาก นี่นะคะฟ้าให้ดูห้องก่อนเลย อันนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบโซน living room แล้วก็นี่นะคะมีโต๊ะทำงานให้เราด้วย แล้วก็วิวแบบนี้เลยทุกคน panoramic นะคะ นี่เลย แล้วก็มีห้องนอน ก็ยังเป็นวิวไอคอนสยามอยู่ แต่เราเสียใจนะ เราได้ชั้นสิบหกก็คือมันไม่ได้สูงมากอะ
Don't you just get tired chasing fame and being pretty all the time? Doesn't sound like fun. You can do better. Let me show you what a good time looks like. You can do better.
นี่นะคะทุกคน ตอนนี้ฟ้าก็นั่งทำงานอยู่แบบว่า ชิลๆนะคะ แล้วก็มีวิวให้ดูแบบนี้ เอาจริงนะทุกคนฟ้าอยากจะบอกว่าเวลาที่ฟ้าแบบเบื่อๆอะไรเงี้ย ฟ้าก็ชอบมานั่งทำงานเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะ คือเวลาที่สายแบบ ยูทูบเบอร์หรืออะไรเงี้ย ฟ้ารู้สึกว่าการพักผ่อนหรือว่าการเจอบรรยากาศใหม่ๆ เจอคนใหม่ๆอะไรเงี้ยค่ะ มันก็ค่อนข้างมีความสำคัญนะในการให้เราแบบคิดคอนเทนต์หรือมีสมาธิจดจ่อหรือว่ามีอะไรแบบ คิดอะไรใหม่ๆอะทุกคนเออฟ้าก็เลยรู้สึกว่าเออการพักผ่อนมันก็ค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็ที่นี่นะที่ฟ้าจองไปอะคือเขามี voucher เครดิตเงินคืนอะทุกคน สองพัน บาท ก็คือสามารถสั่งอาหารเย็นขึ้นมากินก็คือเลิศมากๆทุกคนค่ะ
What a good time looks like. You can do better. I dare you to be wilder.
ทุกคนเราสั่งข้าวมากินกันแล้วนะคะ สั่งมีลิปอายส้มตำข้าวผัด แล้วก็หลายๆอย่าง <laughs> แบบน่ากินมาก อยากรู้ว่าส้มตำมันเป็นยังไง เพราะว่ามันเลือกระดับความเผ็ดได้ อยากรู้ว่าเผ็ดสุดมันเป็นแบบไหน ก็เผ็ดอยู่นะสำหรับตำไทยอะเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอตัวไปกินก่อน อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาบำรุงผิวนะคะ กันทุกคนคือดูหน้าฟ้าดี คือแบบว่าใต้ตาคล้ำมาก เหมือนแบบล้างไม่หมด เพราะว่าลืมเอาสำลีที่มันแบบอ่อนนุ่มมานะคะ อันนี้ฟ้าจะใช้ GlowX Hydro Matte นะคะ ตัวเดียวเลย เพราะว่าตัวเนี้ยคือตอนนี้ฟ้าก็คือใช้ทั้งเช้าทั้งเย็นเลยนะคะ คือใช้ตลอดเลยช่วงก่อนนอนอะไรเงี้ย ก็จะทาค่อนข้างเยอะนิดนึง เพราะว่าอยากโบกลงไปเลยนะคะ ตัวนี้คือฟ้าใช้แล้วรู้สึกว่าแบบ เออให้ความชุ่มชื้นดีนะ ตื่นนอนมาอะไรเงี้ย ก็หน้าไม่แห้งนะคะ ก็เลยพกมาตัวเดียวเลย เอาอยู่แน่นอน แล้วก็เดี๋ยวฟ้าจะไปนั่งทำงานอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็จะนอนแล้วนะ เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องไปทำงานประจำอีกนะคะ ก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันตอนเช้าค่ะ บ๊ายบาย Morning ค่ะทุกคน ขอบตาฟ้าคล้ำมาก เพราะว่าล้างเครื่องสำอางไม่หมดอะโอเค แต่ว่าผิวหน้าก็คือดีนะคะ ยังมีความชุ่มชื้นอยู่ แล้วก็ตื่นมาดูพระอาทิตย์ขึ้น ก็คือสวยงามเนอะ แต่กระจกมันเหมือนแบบเป็นฝ้าๆนิดนึงอะนะ <laughs> ประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวฟ้าไปอาบน้ำแล้วก็รีบลงไปเช็คเอาท์เนาะ เนาะคืออะไรนะคะ โอเคค่ะ
I want to be daring, baby, dance the night away. I let my head.
มาที่ต้มเลือดหมู สรุปว่าฟ้าไม่ได้แบบกินบุฟเฟ่ที่โรงแรมนะคะ เพราะว่ากลัวแบบรถติดแล้วมาไม่ทัน เพราะว่าที่ทำงานฟ้าอยู่แบบฝั่งแบบจะรังสิตอยู่แล้ว แล้วที่ฟ้าไปพักอะก็คือฝั่งธนก็คือไกลมากเลยก็เลยเออมาหากินเอาข้างทางนะคะ เดี๋ยวฟ้าจะไปแล้วนะคะ แล้วก็จะขอปิดคลิปไว้แค่นี้ คลิปนี้อาจจะแบบเป็นคลิปสั้นๆนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่จัดเต็มแน่นอนค่ะทุกคนสัญญา <laughs> ไปแล้ว บ๊ายบาย